เอาละครับ
ร้านเปิดอยู่พี่
สำหรับตอนนี้อ้าว ติดแล้ว
เออใกล้ถึงแล้วสั่งเลย
เอาอะไรอ่ะ
หมี่เหลืองน้ำตกโอ๊ตเออหมี่เหลืองน้ำตกพิเศษของนู่นของพี่ยังไม่สั่ง
อ๋อครับครับ
มีเหลืองน้ำตกของนุ่น อ้าวสำหรับคลิปนี้นะครับผม
อ้าวนี่ไงตามถูกไหม
ก็มากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก๋วยเตี๋ยวอะไรนะนนท์
เจียวไก่มะระครับร้านประจำ
ไก่มะละร้านประจำ ประจำจอยประจำใจ ก่อนลงรถครับสวมแมสด้วยนี่
ความร้อนขึ้น
ไป
ต้องรัดสายพานอีก
ได้เวลาลงไปแล้ว เป็นหยัง
เดี๋ยวจะบอกว่า
เฮ้ย เป็นหยัง
นั่ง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 
ใจเย็นๆนะ
คือว่าใจเย็น
ตีใจ ตีใจเย็นๆนะ
เป็นหยัง
ก็ถามนุ่นดูอ่ะ
ตัว
นุ่นบอกตียัง
ชาเคเต็มหัวยังเอาชาไทย
ชาไทย
ทางนู้น
ทำใจดีๆนะ
เอาชาไทยหนึ่ง
เป็นหยัง
ชาไทยหนึ่งนะครับ
คือว่าทำใจดีๆ
ก็ให้นุ่นเล่าวุ้นไม่เล่า
อ้วนขยับมาเขากินไม่ถึง
อะไรทำใจดีๆ
ขยับมาเขากินไม่ถึง
ตอนนี้พี่หัวใจจะวาย ให้นุ่นพูดดีกว่า
ผมก็
เดี๋ยวเดี๋ยวไปสั่งก๋วยเตี๋ยวก่อนค่อยพูด ฮะ
อืม
เมียจะบอก
เอาเดี๋ยวไปสั่งก๋วยเตี๋ยวก่อน
เอาขนาดเรื่องสำคัญนะ
<laughs>
บ้างนี่ของใครบ้างนี่
ก็สั่งกับเขาแล้ว ไม่ต้องโจ๊กก็สั่งแล้ว
จดจดเฉพาะของเราสามคน
เป็นเฉพาะสองคน
สองคนบ่
เพราะผมสั่งให้นุ่นแล้วก็ผมนะครับ
อ๋อเหลือเอาสั่งแล้วของนุ่นสั่งแล้วมาของพี่
พี่เอาอะไร
พี่เอาอะไร
เส้นเล็ก เดี๋ยวเส้นเล็ก
น้ำตก
แม่นแล้ว
ไหนพี่วุ้นเอาอะไร
พี่เอามาม่า
เดี๋ยวสั่งเสร็จนะครับเรามาดูกันสาวนุ่นเขาจะบอกอะไรเรา
เดี๋ยวไปบอกเขาก่อนเดี๋ยวเขาได้ยิน
ไปแล้ว
เขาหิวทุเรียน
อ้าว
ไม่ใช่ทุเรียนเออทุเรียนเขาอยู่ในรถน่ะมันจะอันนี้นะ
เอาอะไรนะ นนท์ไปกินทุเรียน
เสียมาก
มีอะไรจะบอกนี่คือ
แล้วก็
ถอยรถพี่ตีชนต้นยางด้วย
เฮ้ย รถเป็นอะไรไหม
โอ้พี่บุบเลย
ไหน
ตีเอาพูดว่ารถชนต้นยางยังกับหัวเราะแมว
เอา
เอา
มันชนตรงไหนไม่เห็นเป็นไรเลยนั่น
เอาข้างๆเนาะขูดเลย้
เอา ขางๆขูดตรึดเลย
เพิ่มมา
ขูดแรงไหม
อืม
เฮ้ย
จะเอายังไงทีเนี้ย
เอาเจ้ายังไง
ไหน
ข้างๆ
ขูดข้างๆฝั่งคนขับ
มันเป็นรอยไหม
ต้นยางเขาเป็นไรไหมต้นยาง
ไหนไม่เห็นมี
เอา
เขาน่ะ
รอยเลย
ข่อยถามหาโลดว่าไหนไปถามว่าต้นยางเป็นหยังวอโอ
เต้
ไม่เห็น้ไหนไม่เห็นมีรอยเลยจ๊ะ
ข้างๆค่ะ
ไม่ใช่น้ำยางเขาแตกออกหมดแล้วบ่ เขากรีดได้ยังต้นยางเขาเนี่ย
ไหนจะไปเสียค่าต้นยาง
กลับไปอ่ะเอารถเขาออกให้ด้วยเลย
ไปไหน
ตีดาวเสีย
เขา เลี้ยวเข้าไปจอดข้างรถพี่ตีอ่ะ
เป็นยัง
เขาได้ออกว่าได้
เออ
เฮ้ย
แบบ เฉียดเสาหลักเสาปูนเขาแบบ
นิดเดียว
แอ
แค่เนี้ยห่างแค่เนี้ย
เขาชนเสาปูนเขา
ห่างแบบ
ตอน
เขาไม่ให้เข้าไปยังจะเข้าไปอีก
หกล้อนะ
เขาไม่ให้เข้าเหรอ
ใคร
เขาหวงที่นั่นนะ
มั่ว
จริงนะ
เอ้าหัวอะไรในหน้าบอกอย่าไปอย่าไปโดนเส้นเขตเขาเด้อ
เทเลอร์ยังจอดเลย
ก็ไปดูไปถามในหน้าดูอะ
จริงอ่ะ
เออไม่เห็นเขาเอาไอ้เส้นนั้นผูกไว้บอก
เขาให้จอดอ่ะ มั่ว
เอาในหน้าบอกเขา
ก็เทเลอร์จอดตรงนั้นเอง
เขาเอาอันนั้นน่ะไอ้เส้นนั้นน่ะแบ่งขีดไว้
เนาะ
เออ
เทเลอร์จอดตรงนั้นเองเนาะ
แค่เลยก็ยังจอดเลยไง
ก็ถามในถามในหน้าดูอะ
อ๋อเราต้อง
แกบอก
เราต้องไม่จอดเว้ยเราจอดแป๊บเดียวไม่เป็นไรหรอก
สวัสดีค่ะคลิป
อืม
จอดกินข้าว
นี้เดี๋ยวขอ
อู้
เอง
กินก๋วยเตี๋ยวก่อน
คนติดโควิด เก้าพันวันเนี้ย
เฮ้ย
ค่อยมาตามมาต่อคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ
โอ้ มาแล้วครับมาแล้วดูหน้าตาก่อนดูหน้าตาก่อน
มาถ่ายคลิปมาถ่ายคลิปให้
ก็เอออ่ะ เดี๋ยวหนูดู อ่ะถ่ายใหม่เลยก็ได้
พี่ยกให้ นี่อันนี้คือ นี่
เดี๋ยว
มาแล้วไก่มาละ
ครับ
แซ่บหลาย เอา
นอน
ทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้ครับ
มือถือใหม่เป็นไงบ้าง
ก็